สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง New Car Info ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าตื่นตาตื่นใจวันนี้เรามีรถ SUV หรูจากญี่ปุ่นรุ่นล่าสุดมาแนะนำ นั่นคือ Lexus RX ปี 2026 รุ่นที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดโลก ด้วยการปรับโฉมครั้งสำคัญที่ผสมผสานความหรูหราเข้ากับความทันสมัยและประสิทธิภาพที่เหนือชั้น Lexus RX 2026 มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่เน้นความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบใหม่ที่บางและคมชัดใช้เทคโนโลยี LED พร้อมไฟวิ่งกลางวันทรงตัว L ที่เป็นเอกลักษณ์กระจังหน้าแบบ Spindle Grille ดีไซน์ล่าสุดที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดัน เส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้ไหลลื่นต่อเนื่องไปจนถึงด้านท้ายที่มาพร้อมไฟท้ายแบบ LED เต็มแถบให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนน มิติของตัวรถถูกปรับให้สมดุลยิ่งขึ้น โดยมีความยาวและฐานล้อที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายมากขึ้น และยังช่วยให้การขับขี่มั่นคงขึ้นในความเร็วสูง ล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วลายใหม่เสริมความหรูหราและความสปอร์ตไปพร้อมกัน ภายในห้องโดยสารของ Lexus RX 2026 ถูกออกแบบโดยเน้นความหรูหราพร้อมความเรียบง่ายในสไตล์ญี่ปุ่น ใช้วัสดุพรีเมียมเช่นหนังแท้คุณภาพสูงไม้ตกแต่งและอลูมิเนียมขัดมันเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ระบบแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12.3 นิ้วจับคู่กับหน้าจอกลางทัชสกรีนขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเสียง Mark Levinson ลำโพงมากถึง 21 จุดให้ประสบการณ์เสียงรอบทิศทางที่คมชัดเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบโซนคู่ หลังคากระจกพาโนรามาที่เปิดปิดด้วยไฟฟ้า และไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ ในด้านสมรรถนะ Lexus RX 2026 มีให้เลือกหลายขุมพลังทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตรไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริด โดยเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นท็อปสามารถให้กำลังสูงสุดกว่า 366 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Direct 4 ที่กระจายแรงบิดได้อย่างแม่นยำ ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมั่นใจและเกาะถนนได้ดี ระบบกันสะเทือนปรับได้แบบ Adaptive Variable Suspension ช่วยให้รถนุ่มนวลในทุกสภาพถนนและสามารถปรับความแข็งเพื่อความสปอร์ตเมื่อขับด้วยความเร็วสูง โหมดการขับขี่ Drive Mode Select มีให้เลือกหลายโหมดเช่น Eco Normal Sport และ Custom เพื่อปรับประสบการณ์ขับขี่ให้ตรงกับความต้องการของผู้ขับ ในด้านความปลอดภัย Lexus RX 2026 มาพร้อมชุดระบบ Lexus Safety System บวกรุ่นล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยเบรกเมื่อมีความเสี่ยงชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้จอดรถในพื้นที่แคบได้อย่างง่ายดาย สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV หรูที่ผสมผสานความสวยงาม ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีขั้นสูง Lexus RX 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก ทั้งการออกแบบที่ดูแพงสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และความประหยัดน้ำมันในรุ่นไฮบริด ซึ่งเหมาะทั้งกับการขับในเมืองและการเดินทางไกล ราคาจำหน่ายในตลาดโลกคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 2.8 ล้านบาทไทยทั้งนี้ราคาจริงอาจแตกต่างกันไปตามออปชันและรุ่นย่อย สำหรับประเทศไทยคงต้องรอติดตามการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2026 ซึ่งน่าจะได้รับความนิยมไม่น้อยในกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบความหรูหราและคุณภาพแบบญี่ปุ่น ฝากกดติดตามช่อง New Car Info เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้า